ใครเล่นแอคโคเทพๆบ้างเหรอครับ
กด rejoin match อะ
จะไปดู ผู้เล่นคนนั้นชื่อเฟลต้าครับ FLETA เฟลต้าเป็นหนึ่งในแอคโคที่เก่งที่สุดใน
เป็นไร
Overwatch League เลยครับ พี่สงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรบ้าสจะเล่นไซซาเลียฮะ โอเค
ใช่ใช่ VPN ปะ พี่ใช้ VPN เกาหลีหนึ่งเกาหลีสองปะ
อาจจะเป็นที่พี่นะ พี่ใหญ่เกาหลีหนึ่ง
เออมันก็ใช้เกาหลีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่บอกเทคนิคให้บาสเดี๋ยวพี่บอกเทคนิคให้
ได้ได้
บาสใช้เน็ตของอะไรสามป่ะ
AS พี่ AS
อ๋อ พี่มี aim routine ไหมครับ พี่ฝึกในห้องที่พี่สร้างเมื่อกี้เลยครับ นั่นคือ aim routine ของพี่ครับ หน้าที่แท้งที่ดีควรทำอะไรบ้างครับ ต้องทำ damage ให้สูงที่สุดในทีม และตายยากที่สุดในทีมครับ เพื่อให้ศัตรูไม่เข้ามาในพื้นที่ที่เรายืนอยู่ หรือเพื่อไล่ศัตรูออกจากพื้นที่ที่ศัตรูยืนอยู่ครับ นั่นคือหน้าที่หลักของแท้ง
แต่ถ้าเพื่อนเราเล่นอย่างเงี้ยพี่มาไปนั่งดูมาเขาเล่นดีว่ากันอะเอาจริงไม่อยากลงดีว่าด่านนี้นะ
ขอแนวทางการเล่นดีว่าหน่อยผมแนะนำให้ปรึกษาน้องบาสทีทวัฒน์เลยครับ
เล่นแบบบีพอยต์ให้เพื่อนยิงอะ
ถ้าอยากรู้แนวทางการเล่นแท้ง ส่วนตัวพุทธเล่นแท้งไม่เก่ง <laughs> เพราะว่าพุทธไม่เคยศึกษาวิธีการเล่นแท้งเลย บอกเลยว่าแอคโคคนนี้สวยสวยมาก คือแอคโคเนี่ยจะไม่เก่งเมื่อเจอแอชถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยทีมเราเล่นแอช ถ้าเขาไม่เปลี่ยน แอคโคออกเขาจะเหนื่อยมาก อ่ะเขาเปลี่ยนเป็น Genji แล้ว ไม่ต้องแปลกใจทำไมเขาถึงไม่เล่นแอคโคต่อนะครับ เพราะว่า แอคโคไม่ชอบแอชมากๆ แอชเป็นตัวละครที่ทำให้แอคโคตก meta มาโดยตลอดนะครับ มันเป็นอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไปได้ไงวะน่ะ
อุ้ย
พี่พุทธมันไปหาพี่เต็มเลยพี่พุทธ
มาหากูทำไมวะนะ
มันไปหาพี่เต็มเลย จริงบน พี่ยังไม่มีอะไรที่เล่นเลยวะไม่มีใครยิงมันเลยเฮีย
พี่ว่าพอเป็นเกมฟรีแล้วจะ toxic ขึ้นไหมครับผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น Overwatch 1ต้องเชื่อมเบอร์มือถือกับ
ตายแล้วพี่พุทธมันไปหาพี่เต็มเลยพี่พุทธ
ID เท่านั้นจึงจะเล่นได้ครับ yesterday เพราะนั้นต่อให้เป็นเกมฟรี แต่ว่าเขาจะสร้าง ID Smurf ยากมากครับ นั่นเป็นสิทธิพิเศษของคนที่มี Overwatch 1 คือผู้เล่น Overwatch 1 ไม่จำเป็นต้องเชื่อมเบอร์มือถือกับ ID จึงจะเล่นก็เล่นเกมได้เลยครับ เพราะนั้นผู้เล่นใหม่สร้าง ID เยอะๆไม่ได้ครับ เพราะนั้นการที่เขา toxic ก็เสี่ยงที่จะทำให้เขาโดนแบนด้วยครับอุ้ย มาหากูทำไมวะนะ
มันไปหาพี่เต็มเลย จริงบน พี่ยังไม่มีอะไรที่เล่นเลยวะไม่มีใครยิงมันเลยเฮีย
พี่ว่าพอเป็นเกมฟรีแล้วจะ toxic ขึ้นไหมครับผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น Overwatch 1ต้องเชื่อมเบอร์มือถือกับ
ตายแล้ว
ID เท่านั้นจึงจะเล่นได้ครับ yesterday เพราะนั้นต่อให้เป็นเกมฟรี แต่ว่าเขาจะสร้าง ID Smurf ยากมากครับ นั่นเป็นสิทธิพิเศษของคนที่มี Overwatch 1 คือผู้เล่น Overwatch 1 ไม่จำเป็นต้องเชื่อมเบอร์มือถือกับ ID จึงจะเล่นก็เล่นเกมได้เลยครับ เพราะนั้นผู้เล่นใหม่สร้าง ID เยอะๆไม่ได้ครับ เพราะนั้นการที่เขา toxic ก็เสี่ยงที่จะทำให้เขาโดนแบนด้วยครับ ใครเป็น Sojourn ที่เก่งที่สุดใน Overwatch League ในสายตาพุทธเหรอครับเมอร์ลิตครับกับลีฟเอ้ยกับลิฟไม่ใช่ลิฟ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  บัสถอยบัสถอยเพื่อนช่วยไม่ได้
มันมีเก็บแล้วอะชัวร์ร้านเปิด
โอเคมันพี่ทิ้งระยะ เล่นทางเลี้ยวเนี่ยพี่ก็มีพี่มี ulti แล้วนะ
มันจะไม่มีเลยพี่อาจจะต้องใช้ก่อน
งั้นบาสรีบเก็บ ulti งั้นบาสรีบเก็บ ulti
อาจจะไม่ทันนะถ้ามันเล่นก่อนอะ
เอดิสันอยู่ tier ไหนครับ tier A เองครับ
ที่รอก่อนเคาน์เตอร์มันได้ปะ
ไม่ถึงกับเป็นหนึ่งในแนวหน้าของ
แกมันอะ
Overwatch League เดี๋ยวพี่แอบยิงข้างหลังดีกว่าบัสถอยนิดนึงก็ได้
ไอ้เหี้ยนั่นตายเหี้ยนั่นตาย
ตายเหมือนกัน ซาเลเจ็บ เจ็บมากอยู่ตรงซ้าย ไล่ตามพี่อยู่
ยิงโดนไปทีนึงพี่
เหมือนแค้นอ่ะเหมือนแค้น กูตายอีกเวน <laughs> บ้าทำไมพี่ตายวะบ้า
มันวิ่งไปไล่พี่คนเดียวเลยพี่
พี่พูดอยากเล่น Widow ให้เก่งควรเริ่มยังไงดีคะ
พี่ไปทำอะไรให้มันก่อนอะ มันบ๊อบแล้วพี่
ให้ศึกษามุมในการเล่นของ Widow ครับ Widow เป็นตัวละครที่ถ้าเรายืนอยู่ในจุดที่ดี
แกเราตายไม่หยุดแล้วตอนนี้
ขอแค่เรายิงหัวศัตรูให้โดนทุกนัดก็พอแล้วเราก็จะเป็น Widow ที่เก่งทันทีครับ
โอ้ทานทำไมอะ
แต่ปัญหาเลยคือ Widow จะเก่งเฉพาะด่านที่มีระยะทางที่ค่อนข้างไกล
พี่พุทธแก๊ปคอมโบได้ป่ะพุทธ
หรือด่านใหญ่ยาวนั่นเองนะครับถ้าด่านนั้นแคบไม่ค่อยนะพร้อม
กูเปิดพี่พุทธมาพี่พุทธมาลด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  ตายตาย
โดนเหมือนกันวะ จริงๆอ่ะน่าจะ grab แล้วยิงปกติวะเพราะว่ามันมีทราน
เออ พามันตายป่ะบัสไม่รู้อะเด็
เซิร์ฟเกาหลีเวลาไม่สู้แล้วเขาชอบยืน AFK นี่ไม่โดนแบนเหรอครับ โดนนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่เพราะว่าเขาขี้เกียจเล่น
คือถ้าเพื่อนเราไม่เสียทานอะบัสจะไม่ฟอร์สเล่นเว้ย เนี่ยบัสโล่สองโล่แม่งคานเฉย
โห เล่นเซิร์ฟเกาหลียังไงครับต้องใช้ VPN เท่านั้นครับถึงจะเล่นได้ แต่ว่าผมกำลังจะแชร์วิธีการเล่นเซิร์ฟเกาหลีโดยไม่ใช้ VPN อยู่ครับ
โอ้เราตายกันไม่หยุดเลยว่ะ
คลิปอาจจะออกพรุ่งนี้ เกาหลีคนเล่นโอเวอร์เยอะเหรอครับใช่ครับแต่ปัญหาที่ผมเล่นเซิร์ฟเกาหลีไม่ใช่เพราะคนเล่นเยอะครับแต่ว่าเพราะคนเล่นเก่ง เพราะว่าผมชอบเล่นกับคนเล่นเก่งแล้วก็ตั้งใจเล่น ห้องซ้อมย้ายเพื่อนมาอยู่ฝั่งเดียวกันยังไงเหรอครับกด move เพื่อนครับกดตัว L ก่อนแล้ว move เพื่อนมาอยู่ฝั่งเราครับ
โอ้แล้วพี่
ไม่รู้ว่าจะโล่
2 วิ2 วิไม่โลอีกทีนึงโลได้โลได้
ไม่ไหวไม่ไหว มันน่าจะมีแกร็บปะ
เฮ้ยมันยังไม่ได้ใช้แก๊ปไปเนี่ย
โอ้โห ทีเลิฟตอนเล่น Overwatch เก่งไหมเก่งนะ เก่งนะครับค่อนข้างเก่งเลย ตำแหน่ง support พวกโปรฝั่งยุโรปเขาเล่นเซิร์ฟเกาหลีไหมไม่เล่นครับเพราะว่าเซิร์ฟอยู่ไกลเกินไปไม่สามารถเล่นได้ครับ ping มันเยอะไปหน่อย ยิงบอมให้อยู่ยิงบอมให้อยู่ ซาเลียอยู่ขวานะ โอ้โหแม่งรออย่างเดียวเลย พี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะรู้สึก Hanzo ไม่เก่งเลย อาจจะต้องลด
โอ้โห
Hanzo เหลือ tier B แล้วเนี่ย รู้สึกเล่นยากยาก พี่เล่นเซิร์ฟอะไรครับเซิร์ฟเกาหลีครับ
โซเชียลหนึ่งโซเชียลหนึ่ง
เพื่อนพี่มันไม่ช่วยพี่จากเซนเลยอ่ะพี่ยืนอยู่ตั้งนานแล้ว sup ควรยืนยังไงครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ฆ่ายากแต่สามารถกดดันศัตรูแล้วก็ฮิวเพื่อนได้ครับ นั่นคือวิธีการยืนของ sup จะยืนใกล้ก็ได้จะยืนไกลก็ได้แต่เราต้องมั่นใจว่าเราสามารถเอาตัวรอดจากศัตรูได้ครับ แล้วก็เพื่อนสามารถปกป้องเราได้
มันมีเกียบแล้วปะ
น่าจะมี มันทานไปแล้วนี่ มันทานไปแล้วมันทานไปแล้ว
มาแล้วใช่ไหมแต่บัสรอเกียบซาเลียตัวเดียวพี่รอยิง
วีโดนี่ พี่จะไม่พีคแล้วกัน
วิโดละ เดี๋ยวบัสรอซาเลียโลอ่ะแล้วยิง
ซาเลียเจ็บ บ๊อบบ๊อบ
โอ้ย
ดันได้ดันได้ดันได้
บันอยู่พี่
ดันได้ดันได้ ซาเลียเจ็บแล้วเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเหลือหนึ่งเลย เหมือนไอ้อันนั้นหนึ่ง
เฮ้ยชื่อเกียบกูเลยเหรอ
ใช่ใช่มันเห็นเราดันไง
ไม่เป็นไรชิว
ถ้าตายเยอะก็ไม่ดีเหมือนกัน
บัสมีแก๊ปอ่ะ
โอ้ยหัวนากับแตก คิริโกะเป็นตัวละครฮิวน้อยครับจะเหมาะกับทีมที่ฮิวเยอะเท่านั้นแล้วก็ฮิวน้อยเท่านั้น จะเหมาะกับทีมที่ต้องการฮิวน้อย นะ คิริโกะเล่นได้แค่บางจังหวะเท่านั้นด้วยไม่ใช่ตัวละครที่เก่งมากผมไม่ค่อยแนะนำให้ฝึกเล่นนะแต่ถ้าเกิดอยากฝึกเล่นก็ไม่เป็นไรครับฝึกได้ไม่ต้องฟังผมก็ได้ <laughs> คือเราต้องมั่นใจว่าเพื่อนเรามีฮิวที่มากพอเราถึงจะเล่นคิริโกะได้นะครับ อานามีใครแนะนำบ้างถ้าเกิดคนที่พุทธชอบพุทธยกให้ชูครับทีม LA Gladiator อดีตเพื่อนร่วมทีมของน้องปั้น ถ้าไม่ไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีมีโอกาสจะไปลีกได้ไหมครับ งั้นแนะนำให้ไปเล่นเซิร์ฟอเมริกาครับ แต่คนไทยถ้าไปเล่นเซิร์ฟอเมริกา ping จะประมาณ250
พี่เบิร์ด
ฮะ
combo เดิมเลยอ่ะ
เฮ้ย โกรธแล้วเหรอ
<laughs> ฉุดละไอ้เหี้ยแม่งเล่นไม่หยุดเลยเมอร์ซี่เซนอะ
ฉุนนะโอเคฉุนนะ สวัสดี ARG Baseball ด้วยครับ
ตาย
ปกติผมเล่นชิวๆเกมนี้แต่อยากเริ่มไต่ rank ตอนนี้
ให้แม่งตายตายไปไอ้เหี้ยเมอร์ซี่เซน
sup ตัวไหนนอกจากอานาที่ผมควรฝึกเล่นบ้างครับ จะมีแป๊บตีดลูซิโอแล้วก็บิกกิตครับ เล่นตัวไหนดีครับ sup meta นี้อานาคู่เซนยต้าเลยครับ ถ้าเกิดอยากไต่ rank อะอานาคู่เซนยต้าดีสุดครับตอนนี้ บาสยังเล่นดีเหมือนเดิมไหม ค่อนข้างดีครับดีมากเลย ตอนนั้นพี่พุทธกด Genji ไปชนะไปชนพี่อังตอนแข่งกี่รอบครับจำไม่ได้แล้วครับมันเก่าเก่าเกินไป <laughs> จำไม่ได้แล้ว แท้งโปรคนไหนโดดเด่นบ้างเหรอครับฮันบินครับ ฮันบินพุทธยกให้ฮันบินนะ C9 คืออะไรคือการที่เราลืมยึด point ทั้งที่เราชนะ fight ครับสมมติว่าเราฆ่าศัตรูตายหมดเลยแต่เราลืมว่าเราต้องดัน
เคนจะนะเคนจะนะ
payload กับดัน
ไอคิวยัตตะ
point แล้วเวลาในเกมหมด
อย่าเคนจะนะ
เราก็เลยแพ้เขาเรียกว่า C9 ครับ
อย่าได้ มันอยู่ข้างบนทางซ้ายพี่พุทธมันมาซ้ายพี่พุทธมันไม่มีโลพี่พุทธ
โอ้ย พร้อมพร้อมพร้อม
มาได้ปะมาได้แอดนะแอดนะแอดนะแอดก่อนนะ
เมอร์ซี่ได้แล้วข้างบนหัว
แอดตายตายอานาม่วงอานาม่วง อานาม่วงพี่พุทธอานาม่วงเฮ้ยเนี่ยเหี้ยเล่นกันดีนักซาเลียตัด
ซาเลียได้ซาเลียได้
ซาเลียซาเลียหนึ่งซาเลียหนึ่ง ซาเลียหนึ่งเว้ย
เทเซอร์ไม่มี recall
ไปหน้าบ้านเหรอเฮเทเซอร์ทีเอเทเซอร์ทีเอเทเซอร์ทีเอมาที่นี่
C9 มีที่มาไหมเพราะว่าทีม C9 เป็นทีมที่ลืมยึด point ตอนที่ตัวเองชนะครับ ก็เลยทำให้เขาได้ฉายา C9 มาจนถึงทุกวันนี้
จะออกโล่ โล่ให้อย่าออกโล่
นั่นคือที่มาของคำว่า C9 ครับ
เออ
C9 เพราะว่าทีม C9
เล่นกันดีนักซาเลียน่ะ
ลืมยึด point 3 เกมติดในการแข่งขันก็เลยทำให้เขาอ่ะได้ฉายาทีมที่ลืม
พี่พุทธมันโอริสาว่ะวัดเป็นซาเลียนะ
point ประมาณนั้น
ไหวอยู่ปะวะพี่พุทธลิงอ่ะ
โปรโอริชาตอนนี้มีใครแนะนำไหมไม่ค่อยมีคนเล่นโอริชาเลยอะสิ
มาช่วยพี่มาช่วยมาช่วย
เอ้ยมันใช้ skill แล้วให้มันทำให้มันใช้ตัวทองได้ปะ
ได้ได้ได้ใช้ได้ใช้
เออเนี่ยเดี๋ยวรอได้เดี๋ยวรอได้
5 วิ5
พี่
วิ3 วิ3 วิแทงหลังนะแทงหลังนะ
โอริชาได้โอริชาจะตายแล้ว
พร้อมปะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวครอบให้ครอบให้ครอบโอริซ่าเนี่ยโอริซ่าก่อนเลยครอบโอริซ่าหนึ่ง
ไม่ได้แล้วมันฮิวมันฮิว
รอดรอดรอด
อู้โดนลับ
그냥 나노를 채워야 되는데.
อันนั้นหนึ่ง
นาโนเน็กซ์ไฟนาโนเน็กซ์ไฟ
โอ้โห
받는 건 상관이 없는데 나노를 채워야 돼.
อาโนวินสันอาโนวินสันอาโนวินสัน บองมีโอเคบอง
그러니까 나노 채우고 좀 나가자고 씨발.
มีโอเคบองมี
딱 지나네 그냥.
บองวินสันบองวินสันบองวินสันโอเคโอเค
어, 그래 그래. 어, 오케이 오케이. 나노 차지 나노 차지.
โอเคโอเคพูดพร้อมยังพูดโอ้
아,
อาโนมิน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 
อย่าเพิ่ง
아, 노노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 .
โอเคโอเคโอเค
แอชวัน
어,
อาชวนอาชวนบิกิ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 
아, 포인트 홀드 포인트 홀드.
พี่โดนไอ้นี่ นะ ช้าหน่อยช้าหน่อยบัสเพื่อนช่วยได้แต่ว่าต้องช้าหน่อย
ได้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 มาผักโอลิซ่ามาผักโอลิซ่ามา
อย่าเพิ่ง commit เดี๋ยวมันมี skill อยู่ รอ commit ได้ Commit ได้แล้ว commit ได้แล้ว
โอลิซ่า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 
ซาเลียซาเลียไอ้ไม่ให้บิ๊กบิ๊กบิ๊กหนึ่งอะบิ๊กหนึ่ง
백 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 백.
ไม่ได้ไม่ได้มันไล่บัต
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮดเดอร์
แอชดีไหมครับแล้วควรดู
아 슬랙 슬랙.
ออฟอร์ลิงตรงออฟฟอร์
ใคร
What?
แอชเหรอ
ลิงตรงบิยอดเนี่ยบิยอดเนี่ย
ผมแนะนำเป็นเมอร์ลิทครับถ้าแอช อ๋อ MN 3 N N M N M 3ทีมฟิไลเดฟิวชั่นครับ
โอ้ถ้าแม่งนาโน ตอนแรกได้นะ คือหล่อม
แอชคนนี้น่าจะเด่นสุดในตอนนี้ tank meta นี้ตัวไหนครับวินสันดีว่าแล้วก็ซาเลียครับถ้าเป็นแทงนะ tank ใน rank นะใน rank นะครับ
บิกิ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 บิโอลิซ่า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 คิวเลย
คนนี้มันเป็นเมอร์ซี่ main อ่ะมันเล่นบิ๊กไม่เป็น
โอลิซ่าลิซ่าลิซ่าคิวลิซ่า
เดี๋ยวโฟกัสโอซ่าต่อ บิ๊กกินได้
아 트레슬랙 트레슬랙 트레슬랙.
สามวิพุทธสามวิ
나
พุทธ
พี่มีได้2 วิ
มา
อ่ะ
โอลิซ่าพี่โอลิซ่าแหลมจัด
โอซ่ายีแบน
아 오리사 해봐 오리사 해봐.
โอลิซ่าก่อนเลยเอาโอลิซ่าก่อน
오리사 오리사 오리사
บิ๊กกินบิ๊กกินเห็นไหม
เห็นพี่เห็นเอาให้อยู่เอานาหนึ่งบิกิตหนึ่งเอานาหนึ่งบิกิตหนึ่งพี่
오리사 오리사 오리사가 안 죽어 씨발 오리사
อู้โดนไดนาไมต์
오리사.
ทำไมเขากดฮัลโหลบ่อยจังเลยครับกดฮัลโหลอ่ะเหมือนกดสติกเกอร์ครับน้องฮานะไม่มีอะไรซับซ้อนมาก มันคล้ายๆเป็นเหมือนแบบคนกดปากกา
뭐 나누 겠 다.
ลิเตอร์อยู่เนี่ย
อยู่ที่ว่ามันเป็นนิสัยเสีย ไหนคนเล่นโอเวอร์จะมีนิสัยเสียอยู่4อย่างกระโดดตลอดเวลา
피해
กดสติกเกอร์ตลอดเวลาหรือกดต่อยตลอดเวลาแล้วก็กดฮัลโหลตลอดเวลา
이게 안 된다 고?
เขาเรียกว่าเป็นพวกสมาธิสั้น
너, 쟤 하나 없어, 하나 없어.
어, 해볼게요.
กดต่อยปุ่มไหนดีสุดเหรอครับ ของพุทธเป็นปุ่มตัว V จะดีสุดสำหรับพุทธครับ กดปุ่มตัว
พูดเดี๋ยวบัสจะโดดให้ก่อนนะ
V สำหรับพุทธดีสุดเพราะว่าพุทธ
พี่ร
วางนิ้วโป้งไว้ที่ spacebar กับตัว
อทีหลังได้
V พอดี
พี่คิดอยู่บัส
ได้ พี่กำลังตามมาอยู่
พี่คิดได้อยู่บัส
ถ้าจะโดดบอก
เนี่ยเอาบิ๊กเนี่ยเอาบิ๊กทางซ้ายนะ
ได้ไล่อยู่
กระโดดกระโดด พี่คิดเจ็บเจ็บหมดเลย
พี่ก็เจ็บเหมือนกัน จะตายแล้ว
ไม่มันบ๊อบทำไมข้างใน
아, 포인트 오리사, 포인트 오리사.
โอ้
โอ้
ย
아, 포인트 오리사.
ตาย
แม่งเอ้ย
어,
อานามันโดนโอยซ่าผลักมันเลยฮิวเราไม่ได้
어, 나이스해요.
어, 깨비.
เซิร์ฟซีหรือเซิร์ฟเกาหลีครับพี่เล่นเซิร์ฟเกาหลีเท่านั้นครับเบนนี่
아,진짜. 아니, 이 새끼 정 신병 있 어요, 오리사.
다시 가보자, 얘들아. 나 밥 돈다 그랬어.
บาส
ว่าไงพี่
เมอร์ซี่ฮิวเยอะกว่าอานา พี่พอเข้าใจอยู่ว่าทำไมไอหมอนี่มันดู panic
그 거 뭐야. 한 분 뒤 빠 지면 재우면
แปลกๆ
โอเค
아, 야, 그게 아니라, 채우는 게 문제가 아니라, 그냥,
พอเข้าใจอยู่
자도 자도 큐 때린다니까?
น่าจะไม่ใช่ main
어, 위도우 나왔네. 나 위도우
나노블레이드.
โอเคนาโน เวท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 
뭐야.
아 죽었다.
โอ้แอชนิม
아 씨발. I'm sorry.
It's okay, it's okay. 괜찮아요
พี่พุทธบัตอยู่ข้างบนแม่งฮิวบัตไม่โดนเลยพี่พุทธ
Sorry, sorry.
นี่มันฮิวบัตไม่โดนเลย
มันเล่นไม่เป็นอนาคนเนี้ย
가질 수 있나? 와우.
แป๊บติ๊กกับอาณาข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับอาณาเป็นตัวละครที่เหมาะกับทีมประเภทโดดใส่ศัตรูครับเพราะว่าฮิลได้ทุกระยะแต่ฮิลได้แค่ตัวเดียวนั่นคือข้อเสียของอาณา
나노 Genji.
ข้อดีของแป๊บติ๊กคือฮิลเพื่อนร่วมทีมในระยะใกล้และเพื่อนร่วมทีมที่ยืนพื้นติดกันนะได้ดีมากๆ
나이 스.
Nice, go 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 go.
เหมือนกับมอยล่า
오리사 1번, 오리사 1번. 아, 오리사. 와, 어, 예, 오리사. 어, 오리사. 아, 무섭네.
벤 살려봐.
วิดีโอซ้ายนะวิดีโอซ้ายนะ
에이, 윈스턴, 위도, 위도, 위도.
เดี๋ยวบัตเอาให้ตรงซ้าย
Good.
Good good
Nice 윈스턴.
วิดีโอ right side
Good.
เวทเวทเวท
오리사, 오리사 튀어야 돼.
1번, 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 1번.
โอ้ยซ่าโอ้ยซ่าพอย
아, 오리사 포인트.
오리사.
오리사, 오리사와. 아, 나
ฮะ
나 장전. 어우, 롤링, 롤링. 어, 호호.
โซเชียนตัวเดียวเก็บหมดเลยพี่พุทธ
พี่ซีนายได้พี่ซีนายได้
โอเค
아, 씨발.
ถ้ามันซีนายนะ
โอ้ไม่วะ
โอ้ย
โซเชียนตัวเดียวเก็บหมดเลยอะ เก็บมันไปบล็อกซ้ายให้แล้วเนี่ย
네, 나노 아직
มาชิลิมมาชิลิม
나노.
โอ้โห skin พี่เอามาจากไหนล่ะครับซื้อจากงาน BlizzCon ปี 2019 ครับ เป็น skin ที่ซื้อได้เมื่อ 30 ปีที่แล้ว มี DPS ตัวไหนแบก rank Gold ได้บ้าง Genji กับ Reaper เลยครับถ้าให้พูดแนะนำ
포인트. 터치 포인트. 어, 소전원, 소전원. 포인트, 포인트.
อาณาซ้ายเจ็บอาณาอยู่ฝั่งซ้ายนะเจ็บ
네. 오리사 쓸래?
อาณาหนึ่งอาณาหนึ่งอาณาตายอาณาตายโซเชียนโซเชียนโซเชียนหนึ่ง โซเชียนตายพี่
아,
โอ้
아, 개빡센데? 오리사.
พี่ว่าปัญหาของเราคืออาณามันฮิวช้ามากเลยเว้ย
พี่เชื่อไหมบัตรกดแรงมา3-4 วันเนี่ยบัตรเจอแต่คนที่เล่นอาณาเป็นปัญหา
แบบ aim เหนื่อยๆฮะคือแบบรู้สึกได้เลยว่า
แบบปัญหาจริงๆอ่ะเออเอ็มเหนื่อยๆอ่ะ
ช่วงเนี้ยเจอแต่อาณาที่แบบยิงช้ามากช้าจนแบบ ช้าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มัน rank Grandmaster จริงวะ rank Master จริงวะมันรู้สึกแบบเหนื่อยไปหมดเลย
ใช่แบบคืออันเนี้ยตอนนี้เราอยู่ประมาณ Master ใช่ป่ะคือแบบ Master มันควรจะเล่นได้ดีกว่าเนี้ย
แต่ rank กี่คนดีที่สุดครับ2คนดีที่สุดครับ เหตุผล เพราะว่าพุทธอยู่ใน
ขอบคุณกระโลด้วยครับ
rank ที่กดมากกว่า2คนไม่ได้ครับ แล้วก็อธิบายข้อเสียของการกด rank มากกว่า2คนคือถ้าเรากด rank มากกว่า2คนเราจะไปเจอ3 4 5 คนครับ
เคนจะนะเคนจะนะ
นั่นหมายความว่าเราจะเจอคนที่มาทีมเหมือนกับเรา สมมุติว่าเราไปเป็นทีมและทีมที่เราไปด้วยอ่ะไม่มีแผนเลย
เคนจะนะเคนจะนะ
ไม่เคยซ้อมมาด้วยกันเลยแล้วถ้าเราไปเจอคนที่เขาซ้อมมาวางแผนมาเป็นอย่างดีโอกาสที่เราจะชนะคือน้อยมาก120
พี่พุทธปิงเท่าไหร่อ่ะ ทำไมบัสไป109เลยวะ
นี่เดี๋ยวพี่บอกเทคนิคเดี๋ยวพี่บอกเทคนิค
ไอ้
I make my own. With walnuts? Among other things.
Reaper ฟองซาเลียแก้ยังไงดีครับแนะนำให้เล่นดีว่าครับเอาดีว่ามาดูด damage Reaper เพื่อให้ Reaper เนี่ยทำ damage ไม่ได้เราจะได้ไม่ต้องยิงฟองของ Reaper ครับ
Enemy 야타.
นั่นคือวิธีการแก้
อยู่ซ้ายเยอะพี่พุทธอยู่ซ้ายเยอะ พร้อมป่ะพี่ พร้อมไปแล้วด้วยโซเจนอยู่ซ้ายโซเจนอยู่ซ้าย
พร้อมพร้อมพร้อม ไม่มี skill แล้วโอ้ยถ้าไม่มี skill พร้อมพร้อมพร้อมเข้าได้
โซเจนอยู่นี่โซเจนอยู่นี่ มาเลยมาเลยมาเลยโซเจนเจ็บโซเจนเจ็บ มันถอยมากมันเลยพี่พุทธ เฮ้ยฮิวไปไหนอะ
อานามันฮิวช้าไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอานาฮิวฮิววินเซน
อันนา where are you We die
어, 겐지원, 겐지원.
you อันน่า
มันอยู่มันมัวแต่อยู่ในห้องเล็กๆกันแล้วมันก็ไม่ได้ออกมา
어?
ช่วยบ้านเลย
My god, last turn, last turn, no die, don't die. Last turn, last turn.
아, 아, 아.
อานานี่อานานี่
ขอบคุณพี่แป้งด้วยครับสำหรับ subscribe เดือนที่
No, no, 괜찮, 괜찮.
6 แล้วนะครับ
Omen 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 don't go in room Omen Omen
Omen,
아, 왜.
พร้อมนะเส้นแหลมเห็นปะ
โอเค
포인트, 포인트.
Last turn, last turn.
ตาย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 
1번, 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 1번.
ตายตายยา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 ย nice nice nice
아, behind, behind, 오리사, behind 오리사.
ยายายาโอ้ยซาซาซา ซา
Care me, care me, 소장 care me, 소장 care me.
โอ้ยซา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 
어, no, no.
Genji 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 nice nice
Point holding, point holding.
โอ้
เคาน์เตอร์ Genji ยังไงดีครับให้เอาดีว่ามาดูด
아,
damage Genji ครับหรือเล่น
Nice!
Genji ฆ่า
nice nice
Genji ครับ
나이스,
Nice.
พี่มี aim routine ไหมครับพี่ตอบไปแล้วว่าพี่ไม่มี aim routine ครับ
되라고?
aim routine ของพี่คือการเล่น
윈스턴, 아니, 나노 Genji 선,
Overwatch อย่างเดียวเลยตอนนี้
first tempo, 오케이?
ทำไม Genji ถึงเก่งขึ้นเพราะว่าทำให้ตัวละครที่ทำให้
겐지, 나노 겐지가
Genji เล่นยาก
내가 앞으로 나가야 되는데,
เล่นไม่ได้ครับหรือว่ากาก
나노 Genji and 야타
ลง
나노
focus, 오케이?
โอเคโอเค
겐지를 가려면 내가 나가야 되는데, 나,
ที่มีเบสแล้วบัสเอา
โอ้ยไอ้เหี้ยขอโทษพี่
아, 노노노, 윈던, 윈던?
아, 나가, 나가, 나가. Oh my god, oh
아,
Nano Blade โอ
my god, 벤티 오케이, 벤티 오케이.
เค
나노 겐지, 나노 겐지, 나노 겐지!
ขอโทษพี่
겐지로, 겐지로.
어, 나 갈게.
할만해, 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 할만해. Care me, care me.
어,
ตายตายพี่พุทธเห็นเส้นปะพี่พุทธเห็นเส้นปะเห็นเส้นปะ
젠, 힐 밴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 .
โอ้ยมือ
나이스.
วู
ลั่น
What the fuck
Nice.
โอ้บิยอนเนี่ยบิยอน เนี่ยวงจำ
I have all.
ไอ้เหี้ยบัตมือไปลาดโดนชิปไปพุทธ
메르 시 윈스 턴 come on.
พี่รู้จัก The Real Kenzo ไหมไม่รู้จัก ครับ
I have ulti.
อะไรบ้าจะทำอะไร
มือลั่นอะไรเงี้ย
ออกมือลั่น
โดนชิป
밀자. 우리 역할은 끝났어.
โดนไปใส่แม่ง
มีตัวอะไรที่แก้ทาง Genji แต่โดน nerf บ้างหรอครับ บิกิตครับผมแล้วก็
아, enemy line, enemy line.
แคสซิ ดี้ครับผมเพราะว่าไม่มี stun แล้ว แต่เหตุผลหลักที่ทำให้ Genji เล่นได้เพราะว่าบิกิตไม่มี stun อีกต่อไปแล้วครับนั่นคือเหตุผลหลักเฮ้ย เลื่อนเหลือหนึ่งเลื่อนเหลือหนึ่งบัส
겐지로, 겐지로, 겐지로.
1번 1번 1번. 어, 포인트 포인트 포인 트.
ข้างหลังโซเจนได้ปะ
아니다.
โอ้เพื่อนเรามันแหลมมากใครมันแหลมวะเมื่อกี้โซเจนเหรอ
포인트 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 포 인트 포인 트 포인트.
Oh my god.
โหโซเจนอย่างแย่เลย
오케 이. 이 정도 밀었으면 됐어요.
아니, 잘했어. 괜찮아, 괜찮아.
ตอนซาเลียฟองห้ามยิงเหรอครับ
โอ้โหไม่งั้นชนะได้แล้วดูมันรอเอาเกมอยู่อะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไปยิงฟองของซาเลีย ซาเลียจะยิงแรงขึ้นครับ ยิ่งเรายิงฟองซาเลียแรงมากเท่าไหร่ซาเลียยิ่งยิงเราแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ เคยเห็นซาเลียเรืองแสงได้ไหมครับนั่นแหละครับเหตุผลที่ซาเลียยิงแรงเพราะเราไปยิงฟองของเขา เขาก็เลยเก็บ พลังงานเยอะได้ง่ายขึ้น บิกิตนี่ตอนโอวัตหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับเล่นไม่ทันก็ เป็นยังไงบ้างเหรอครับใช้คำว่าถ้าไม่เล่นบิกิตเท่ากับแพ้ครับสำหรับ rank สูงๆนั่นแหละคือบิกิต
เอ้ support
<laughs> บิกิตในโอวัตหนึ่งคือถ้า
อีชิงอีชิงไอ touch point โอเค
rank สูงๆคือไม่มีคนเล่นบิกิต
go อีชิง go อีชิง
ก็คือแพ้เลย
อัตเนมอันเนม
โอกาสแพ้คือสูงมาก
อีชิงอีชิง
Second floor?
go there go there
Second floor?
yeah second floor I go touch point โอเค
Okay, alright.
come come come
ถ้ายิงฟองฟองจะหายไวขึ้นไหมครับหรือเท่าเดิมจะหายไวขึ้นครับเพราะว่าฟองมีเลือดทั้งหมด200หน่วยครับโดโดเราจะยิงฟองซาเลียได้ก็ต่อเมื่อซาเลียอยู่ในตำแหน่งที่เขา
come here come here อันเนมอัตเนม come here
แหลมเกินไปครับเราถึงจะยิงแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในจุดที่ไกลมากๆอย่าไปยิง
พี่พุทธวัดให้ support อยู่ข้างหลังอะเดี๋ยวเรารอมันเข้ามาแล้วค่อย dive ใช่ปะบัตแอบเลย
ซอมบ้าแพ้ทางตัวไหนบ้างหรอครับ DPS ที่ยิงหัวแม่น แพ้ซอมบ้าด้วยกันเองแพ้เทเซอร์ครับแล้วก็แพ้ Genji ที่ burst โหดๆแพ้บิกิตแพ้เซนยาต้าที่ยิงหัวแม่นแล้วก็แพ้สลีปดาร์อานาแพ้ดีว่าครับแต่ดีว่าชนะซอมบ้าเช่นกันนะ
พอแล้วบอกพี่มารอแอบตัวอยู่
พี่พร้อม3
겐지 뭐
พา
2
튕겨 내기.
เซนได้ไหน
1เนี่ยโซเจนเนี่ย
มาได้มาได้เพื่อนมันจะขึ้นไปข้างบนเออ
와, 이거 다 왔다, 딜로. 아이.
여기 야타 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 야 타 야타 야타 혼자.
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
야타 도와줘, 야타 도와줘.
어, 뭐야.
เห็นเมอร์ซี่ป่ะวัดเอาได้นะ
겐질벤, 겐질벤.
เซนอยู่ขวาล่างเซนอยู่ขวาล่าง
ไม่ได้พี่ บัดเจ็บบัดเจ็บบัดเห็นละ มาพี่มากินได้ปะกินได้ปะมาได้มาได้
วันนี้ขอพี่วันนี้ขอพี่
เอามาช่วยอยู่ เขาเจนเขาเจนเขาเจน มันมาช่วยอย่างเดียวเลยเขาเรามาที่อยู่
ยากว่ะเข้าไม่ได้
มาที่เจ็บมาที่เจ็บ โอ้โหมาที่เจ็บจัด
Genji หนึ่ง Genji หนึ่ง
สวย เต้นอยู่ในห้อง
โหย
ไอ้โซเจอร์เรา1-1แพ้เซนนะพี่สองรอบแล้วเนี่ย
어
ไม่ที่พี่เหนื่อยที่สุดอะคือพี่อยากให้อาณามันเข้าใจว่ามันควรจะยืนตรงไหนเพื่อช่วยเราเว้ย
괜찮아요.
มันชอบยืนในมุมที่มันฮิวเราไม่ได้อะ
이거 쟤네 야타 초월 못 채웠거 든?
โซเจนมันแบบ 1-1 แพ้เซนอะ
나노 Genji 해가지고 그 냥 full dive 뛰면 돼.
ยังไงชนะเลย
어, 나이스.
네, 초월 못 채워가 지고 저 그 냥
ซับที่เคาน์เตอร์ Genji ดีที่สุดคือบิกิตใช่ไหมครับตอนนี้
เดี๋ยวบัตรรอเข้าหลังมานะพี่
ใช่ครับแต่ว่าบิกิตก็ไม่ใช่ตัวละครเคาน์เตอร์
그냥 기 본 Genji로 가 요.
Genji ขนาดนั้นแล้วครับ
겐지로, Genji로.
เดี๋ยวเราได้แผงหลังมันนะเพราะมันไม่มี ulti
เดี๋ยวเราได้แผงหนึ่ง
어?
เดี๋ยวพี่ไปทางขวาดีกว่าพี่ไปทางขวาดีกว่า เข้าต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วทำอะไรไม่ได้
어?
เป็นเจ็บมากพี่เป็นหนึ่งสวย
아, 탱커 내가 못 받았어. 그냥 싸워, 거기서.
เอาโซเจนอยู่สวยพี่
그럼 안 돼.
เมอร์ซี่ต่อ
겐지로, Genji로.
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเจ็บมาก
อุ้ย
어, 나 이스 팅.
เอ้าซีไดสวยพี่พูดไอ้เหี้ยเราทำกันโคตรเยอะเลย
บาส <laughs> เราทำกันได้ยังไงวะ What
ไอ้เหี้ย5 ต่อเท่าไหร่นะ2 ต่อ 5ตะแกไม่นับเพื่อนเลยเว้ยไอ้ตะแกคือเราไม่นับเพื่อนเลย
2-5เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยคือต้องเล่นแล้วช็อตตะแก โอ้ สวยพี่ พี่พูดบรรลุแล้วตัวอะไรแก้ซาเลียพี่ บัตรวิจัยมาหลายรอบแล้วเว้ย
สรุปตัวอะไร
ลิง
ลิงเหรอ
ลิงเท่านั้นเลย ลิงคือแก้ซาเลียร้อยเลย
โอ้ยน้องบาสว่าอย่างนั้นว่ะ เชื่อดีไหมเนี่ย
เชื่อดิเล่นลิงกระโดดข้างหลังอ่ะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เชื่อก็ได้ อ๋อมันเลยเปลี่ยนซาเลียออกใช่ไหม
ใช่มันเลยเปลี่ยนซาเลียออกไง
อ๋อ
คือโล่ซาเลียมัน save เพื่อนกับลิงไม่ได้อ่ะโล่ลิงมันครอบแล้วแบบซาเลียแบบสมมติใช่ป่ะ energy ซาเลียรอบแรกมันยังไม่มี energy ทำลายโล่บาสถูกป่ะ
อ่า
แล้วบาสโดดเข้าไป fight แรกอ่ะคือถ้าแตกก็คือซาเลียไม่ได้เล่นเลย
อ๋อ
คือ damage แบบมันไม่พอที่จะทำลายโล่ลิงอ่ะ คือต่อให้5คนลุมยิงโล่ลิงมันก็ไม่แตกอ่ะแบบมันตายก่อนอ่ะ
จดทุกคนจด น้องบาสเทศนาแล้วจด
ประมาณ